สวัสดีค่ะป้าดพี่น้องคนหลายขนาดเนาะค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่นะส้มแบ้ วันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่20พี่น้องเบิงตลาด ลุงพล คนกันยังหลายนะคะเบิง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 หุ่มกันขนาดค่ะป้าจำลองกับป้าถอนเนาะค่ะเพิ่นรับแขกอยู่สองคนเนาะค่ะมื้อนี้ลุงพลกับป้าแตนยังบ่มาเนาะค่ะยังมาบ่ฮอดกันนี่แหละค่ะ เพิ่น รับแขกอยู่สองคนเนาะค่ะไปเฮาย่างเลาะตลาดจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นาวิน้องสาวป้าถอนนะคะได้ขายเสื้อแล้วเนาะค่ะนี่เลย รถก็ยังมาเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะ ตลาดลุงพลก็มีการจัดระเบียบแบบไม่ให้ล้ำเส้นขาวเนาะเดี๋ยวเขาย่างฝั่งนี้คือฝั่งขวามือนะคะถ้าหันหน้าไป บ้านลุงพลฝั่งนี้คือฝั่งขวามือ กล้วยนะคะมีทั้ง20มีทั้ง30มีเบิร์ดนะคะหน่อไม้ มันก็สิเบิร์ดรุ่นมันเลยเนาะมันยาวแล้ว เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง โอ้ หน่อไม้ หน่อไม้มันก็อยากยาวแล้ว ค่ะ แขกก็ยังมาเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง ยังขายดีอยู่คือเก่าเนาะค่ะ ฝั่งนั่นที่เป็นร้านเสื้อร้านส้มตำของ นาวิกะ มื้อนี้ย้ายมาฝั่งนี้นะคะมื้อนี้ย้ายมาฝั่งนี้ วันนี้ร้านกาแฟบ่เปิดนะคะมื้อนี้ เมื่อวานนี่ฝนตกมื้อนี้ก็ครึมๆคือกันค่ะ ไป เลาะไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะ คนก็ยังหลายค่ะพี่น้องผู้คนก็ยังหลายอยู่คือเก่า ย่างกันสวนๆอยู่เนาะค่ะ คนย่างเต็มถนนหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาถ่ายรูปหน้าบ้านลุงพลเนาะค่ะ บ่าวสมแบ้สวัสดีค่ะ
พี่เป้ครับ
<laughs> ย่างสวนกันอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะค่ะ จะให้เบิ่งนี่คืออัน แป้นบาทบ้านลุงพล เพิ่นมาพู้นแหละเพิ่นสิได้เฮ็ดอัน ลานเนาะค่ะเพิ่นว่า ตอนนี้มันยังเปียกมันยังแฉะอยู่น่ะนะค่ะพี่น้องค่ะ อู้ลูกค้าหลายขนาดเนาะค่ะรุมกันน่าดูเลย เสื้อนะคะ เสื้อ ร้านน้องอาชินะคะ เสื้อเป็นของ ร้านย่าน้องอาชิ ขายดีค่ะขายดี ขายดีทุกอย่าง โอ้กล้วยกล้วยก็ขายดีดีค่ะ คุ้มขนาด ตลาดน้อยบ่น้อยแล้วเนาะค่ะ นี่ กล้วย
ไปทำบุญแล้วเขาให้คนละรถรถละคันรถแล้วก็รถละกระสอบกระสอบ
กล้วยไข่พี่น้องหวีละ20 บาท ยกโชว์หน่อยสิคะป้า กล้วยเรานะ
หวีละ20 บาท
ค่ะ ยกโชว์หน่อย ยกกล้วยจ้ะ <laughs> นี่ค่ะหวีใหญ่ๆเลยค่ะ20 บาทเนาะค่ะ <laughs> นี่ หน่อไม้ก็ใกล้สิเบิดรุ่นเบิดยามมันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็15 บาท ร้านเดียวกัน แต่อันนี้สิหวีน้อยกว่าหวีละ20เนาะค่ะ โอ้ขายดีๆค่ะ พี่น้อง ดีใจเนาะพี่น้องเพิ่นขายของดีนะคะ
ขอบใจนะหนู
มามาฮะหน่อไม้เออ นี่ละค่ะ โอ้ มาเรื่อยๆเนาะค่ะ แขกเพิ่นก็มาเรื่อยๆ
เออยังไม่ได้ขายผ้าถุง ไปรับสองไม่ได้ขายผ้าถุง
รอบสองวะ โอ้ นี่พี่น้อง นี่คือรอบสองได้รอบแรกเบิดแล้ว รอบแรก อันนี้รอบสองมันสิมันยาวเลยเนาะ
เอามาพอได้ขายแล้วก็มือหาไม่
อันป้านี่คน บ้านไหนคะ บ้านกกตูมเนาะจ้ะ โอ้ เพื่อสิมุดป่ามุดดงเนาะ
โอ้ยแต่ตี 4ไปตอนเช้า
อีกรอบ อีกสักรอบ
นะคะพี่เป้มาใหม่ผ้าอินโด
อันไหน
ผ้าอินโดใส่เย็นสบาย
อันนี้นะซ้ำสม เยลอง ข่าวก็เยลองขนาดสองตัวดีละเออ แล้วข่าวก็เยลองขนาด พักกันยังขายดีเมื่อไหร่พี่น้องรถจอดกันแบบเรียงรายเลยได้อค่ะรถนะ รถก็จอดกันเรียงราย ผักพายก็ มัดละ10 บาทเนาะ มัดละ10 บาท กินกับแกงหน่อไม้กินกับป่นกับแจ่วกินได้เบิดค่ะแซ่บแซ่บ โอ้รถก็ยังหลายอยู่เนาะค่ะรถยังหลายอยู่เนาะค่ะ
ถ่ายอีกถ่ายอีก
ฟักทองเนาะค่ะมีอยู่หน้าบ้านลุงพลก็มีขายจั่งใดคะ
เอาตัวไหนคะแม่
อ๋อชิ้นละ20 บาทเด้อพี่น้องโอ้ชิ้นใหญ่อยู่เนาะค่ะ ฮอดโลบ่ จ้ะโลหนึ่งเนาะ โอ้โลกว่าอีก <laughs> โลกว่าอีกเนาะค่ะ หน้าบ้านลุงพลนี่แหละค่ะ
5 บาทจ้ะ กระดาษ เอาไป
กล้วย
เอาละไหม กล้วยบ่จ้า โกอยู่ กล้วยอยู่หูมันขึ้นโคนจ้ะ
20 บาท25 บาทเนาะค่ะ มีเบิดค่ะพี่น้องค่ะ ตาร้ายบ่พี่เป้หันกล้องเร็วเบิ่ง มีคนแวะเวียนมาเรื่อยๆนะคะมีคนแวะเวียนมาเรื่อยๆลูกค้าเนาะค่ะ เอามาเนี่ยจอดรถค่ะมื้อนี้อยู่ สวนยางสวนยางเข้าไม่ได้นะคะวันนี้น่ะสวนยางเข้าไม่ได้เพราะว่าฝนมันตก
ฝนตกไว้มันร้อนนะต้นมันร้อนมันอบ
เฉอะแฉะเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ
ร้อนมันก็กาบมันก็เลยช้ำ
วนกลับอีกสักรอบเนาะ แขกหลายค่ะแขกหลาย สวัสดีค่ะกัปตันดัมซิ่งนะคะนี่
พี่เป้คนสวยของเรา
ป๋า ป๋าอ๋อป๋า
ป๋าเนี่ยหัวล้านจะหมดแล้วเนี่ย
ตา
หัวจะล้านแล้วเนี่ย
ทักทายทั่วโลกแน่
อันทักทายทั่วโลกบ่ครับ
ตา
อันนี้คือบ้านกกอกเด้อครับ นี่บ้านกกอกบ้านลุงพลอันนี้คือเสื้อผ้ายายคำใสครับยายคำใสเพิ่นเอามาขายจักได้เท่าใดบ่จักสงสัยสิบ่เกินวันละ100 200นี่นะมาพอได้ยังชีพครับ
<laughs> ตามี FC ตาถามว่าตาเป็นคนบ้านไหน
อยากมาอุดหนุน ผมคนบ้านกกตูมครับ
คนบ้านกกตูม
ครับอำเภอดงหลวงเลยมาต่างมาลินและมาขายของพร้อมครับ
มาขายอยู่นี่
เพิ่นว่าขายดีขายดีเด้อตา
ครับครับ
ตา
สาธุ
เบิ่ง
สาธุอยู่ดีมีแห้ง
อันนี้แม่ก็ได้
<laughs>
ขายสองตัว
ค่ะเรื่อยๆเนาะค่ะมื้อนี้เฮานะคะเนี่ยแหละค่ะ
ไปเรื่อยๆครับ คนหลายเท่าใดแห้งมวนครับบ่ได้ขายกัน
เห็นคนก็ม่วนแล้วเนาะค่ะ โอ้เมื่อกี้คนลุมหญ้าเยอะเลย
<laughs> จ้านี่อันนี้มาแล้วได้นี่จ้าเป้
อันนี้เรายังไม่ได้โฆษณากันเลยอันนี้ผืนเท่าไหร่ย่า
300
ผืนละ300 นะ
จ้านี่ก็250
แล้วแต่สั้นแต่ยาวบ่หรือจั่งใด
มันเป็นหมี่จ้าอันนี้นะมันเป็นหมี่มันเลย300
แล้วแต่ลวดลายบ่
จ้าแล้วแต่ลวดลาย
โอ้บ่เข้าใจคือกันเด้อเนาะ
อันแบบ นี้นะมันไม่ได้ลวดลายมันก็เป็นธรรมดามันก็ 250จ้ามันผ้าข้ามเนื้อนิ่มนิ่ม
อ๋อ จ้า นี่ สั่งย่าอาชิได้เด้อจ้า
จ้า
นี่แหละ อันนี้ผ้าไผซะย่า อันนี้นะ
น้ำกันนะจ๊ะน้ำดองเนี่ย
บ่อ๋อ น้ำดองเพิ่นเนาะค่ะ
จ้ะ
หาก็เห็นแหม <laughs> หาก็เห็นเออ
ก็มาเห็นนี่นะจ๊ะมาน้ำเดียวแล้วเลยเฮาไอ้น้ำเดียว
นะคะแม่นไว้นี่สนใจก็สั่งย่าอาชีได้เลยค่ะ มีโตเท่าไหร่ย่า
จ้า 200
โชว์สิคะ
จ้า แบบกางเป็นกางเกง
นี่ เป็นกางเกงก็มีเนาะโอ้เป็นกางเกง เสื้อก็มีเนาะเสื้อที่เพิ่นใส่อยู่นู่น เป็นกระโปรงก็มีบ่หรือมีแต่กางเกง
เป็นกระโปรง ถุงละ10 บาท
อ๋อเป็นชุดแสกเนาะค่ะพี่น้อง
แบบนี้ก็มี แจกก็มี
งาม ย่าเราต้องใส่มั่ง ให้ย่าใส่มั่งวันไหนน่ะ <laughs> เนาะใครสนใจก็ติดต่อที่ย่าอาชีเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะย่า ไป
ผู้ถูกก็VIP เลยล่ะ
นี่แล้ว บรรยากาศภูเขาเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมพี่เป้อยู่แล้วค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่น้องสุขุสุคนด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ add ไลน์เข้ามาคุยกับพี่เป้ได้เนาะค่ะไลน์อย่างเดียวนะคะอย่าโทรเด้อเพราะว่าพี่เป้ถ่ายคลิปอยู่นะคะ ถ้าพี่เป้ตอบไลน์ช้าก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ